แต่ย้อนทุเรียนนี่แหละจังมันบ่ลดจักเทื่อหุ่นเดียวนี่ ไข่ขึ้นไข่ขึ้นเพิ่นว่า ขนาดก่อนที่ทุเรียนมันสิเป็นหน่วยตั้งปณิธานไว้ปีนี้สิสันทุเรียนบ่เกินห้าหน่วยเพิ่นว่า ปาดเข้าไปเกือบสามสิบหน่วย เออ อ่ะคงจะพร้อมเพรียงกันเนาะเป็นที่เรียบร้อยทางฝ่ายสงฆ์ก็นั่งเป็นที่เรียบร้อย ทางฝ่ายอุบาสกอุบาสิกาเราก็พร้อมเพรียงกันเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็เจริญพรคุณพ่อมกทายกได้นำพวกเราเข้าสู่ลำดับขั้นตอนต่อไปเจริญพร
ครับญาติโยมครับ พร้อมแล้วเนาะครับเนาะ ลำดับต่อไปเราจะได้กล่าว ไหว้พระรับศีลอีกทีหนึ่ง ครับ กราบก่อนครับกราบ อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามิ มะยังพันเต ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมายังพันเต ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ทุติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ตติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธัมมากุ ศลา ธัมมา อัปยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธัมมธัมมาเนววิปาก ธัมมธัมมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินานุปาทานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาสังกิเลส สังกิเลสิกาธัมมาสวิตากสวิจาราธัมมาวิตัก รมัตตาธัมมาวิตักกาวิจาราธัมมาปิติสังขตา สุขสังขตาธัมมา เบกขาสังขตาธัมมาทัสสเนนะปะ ตาปาธัมมาภาวนายปะตาปะธัมมาเนวทัสสเนนะภาวนายปะตาปะธัมมาทัสสเนนะปะ ตาปะเหตุกาธัมมาภาวนายปะ ตาปะเหตุกาธัมมาเนวทัสสเนนะภาวนายปะตาปะเหตุกาธัมมาอาจยกามิโนธัมมาอัปปจยกามิโนธัมมาเนวาจยกามิโนนาปัจจยกามิโนธัมมาเสขาธัมมาเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปริตตาธัมมามหา ธัมมาอัปมาณาธัมมาปริตตารัมมนา ธัมมา มหกตารัมมนาธัมมาอัปมาณารัมมนาธัมมา ธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมา ตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามาคา เหตุกาธัมมามาคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนา อุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนา ธัมมา อตีตาลัมมนาธัมมาอนาคตาลัมมนาธัมมาปัจจุบัน ลัมมนาธัมมาอัจฉตาธัมมาบหิตาธัมมาอัจฉตาธัมมาอัจฉตาลัมมนาธัมมาบหิตาลัมมนาธัมมาอัจฉตปหิตาลัมมนาธัมมาสนิตาสนะสัพปฏิฆาธัมมาอนิตาสนะสัพปฏิฆาธัมมาอนิตาสนะปฏิฆาธัมมาเหตุปัจจโย ปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยสาชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยญาณปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอติปัจจโยนาติปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตตวานิรุชันติเตสังโมปัสสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตตวานิรุชันติเตสังโมปัสสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตตวานิรุชันติเตสังโมปัสสโมสุโข
พระพุทธเจ้าพนมมือขึ้นนี่แม่มันสิได้เด้ออานิสงส์นำเฮาถวายนี่ถวายไปพ่อใหญ่มาถวายลำดับไปนี่ มา เอาพี่น้องมา ถวายเพิ่นไล่ไปทางเสื่องปี อืมเอาซ้ำมีนี่ เออถวายไป พนมมือไว้อีแม่ นั่นแหละนี่ยายมองข้ามเรื่องบุญตัวนี้เด้ อนุโมทนาบุญเกิดจากการอนุโมทนาในความดีนะครับ เออ บ่ฮู้เพราะว่าอย่างเฮายังบ่ฮู้นะ พระพุทธเจ้าเพิ่นฮู้เบิดแล้วเด้เพิ่นบอกเฮามานั่น เอาไปเพิ่น มาหนามีหลายเหรอ อืม นี่ล่ะพวกเฮายังบ่ฮู้นะ บ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้ราวบ่ฮู้กรรมคือการกระทำบ่ฮู้การเวียนว่ายตายเกิด มาจากไสสิไปจังไดสิมาจังได เกิดขึ้นในครรภ์เกิดขึ้นในไข่เกิดขึ้นในไข่โอปปาติกากำเนิดเกิดขึ้น นี่เฮาก็ยังต้องเรียนรู้อยู่เด้นี่พระพุทธเจ้าเพิ่นรู้แจ้งเบิดแล้วนะว่าให้เฮาประมาท แต่เฮาสิเกิดมันเป็นคนเกิดมันเป็นมนุษย์ได้บ่ง่าย ต้องขึ้นเบิ่งดิน่ะหมาแต่ละคอก ผึ้งแต่ละห้างจะขึ้นเบิ่งปวกแต่ละแม่มึงที่พระเจ้าเป็นนี่มันน้อยมันถึงละบาด เอ้ย เขาหมู่นั้นบ่มีโอกาสเลยเด้บ่มีโอกาสสิมาเฮ็ดแบบคือเฮาต่อไปได้เลยนะเขาไปรับไปได้นั่น เสวยอยู่สันหาโอกาสไว้ก็ความรู้สึกเขาก็มีซ้ำนั่นติ พัฒนาให้เจริญไปบ่ได้มนุษย์นี่เฮานี่มัน พัฒนาให้เจริญได้คือมนุษย์นี่ พวกเทพเทวดานี่ก็ไปเสวยเอาคือกันยังหาโอกาสได้เฮ็ด บุญกุศลยังหาได้ยากกว่าเฮาอีกกันเด้ บาดนี้เทื่อเฮาเกิดเป็นคนเกิดเป็นมนุษย์เฮายังบ่ฮู้แล้วก็ยังเทื่อเฮาก็บ่อยากเรียนรู้เด้ ใช้ชีวิตประมาณเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย มาไล่กันไปอยู่ที่เวียนว่ายตายเกิดกันอยู่ตามภพหน่อยภพใหญ่มีขันธ์ขันธ์เดียวเห็นบอกมีขันธ์สี่ขันธ์มีขันธ์ห้าขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ โอ้ย อาเพเมตตาเห็นบอก สามสิบเอ็ดภูมิมนุษย์หนึ่งสวรรค์หกชั้นพรหมยี่สิบชั้นอบายภูมิสี่ที แต่นี่เขายังบ่เข้าใจอีกยังมีโลกุตตรภูมิอยู่ในภูมิพระอริยะอีก โสดาปฏิมรรคหนึ่งโสดาปฏิผลหนึ่งสองสกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผลอีกสี่ อนาคามีมรรคอนาคามีผลอีกหก อรหันตมรรคอรหันตผลอีกแปดนิพพานหนึ่งนิพพานะปัจจโยโหตุเราตัดไว้ดังนี้แหละ มันเป็นข่อยบอกไว้ช่วยเรื่องนี้เอาคัมภีร์ว่าอ่านให้ฟังนะ เอาคือสิเรียบร้อย บาลีพวกเจ้ากรวดน้ำเออผู้มีน้ำกัน กรวดบ่ผู้มีน้ำก็คิดระลึกถึงพี่น้องลูกเต้าเล่าล้านญาติพี่น้องเราเสียไประลึกถึงเอาจิตสู่จิต ความรู้สึกของมันเป็นของทิพย์เด้ น้ำนี่เป็นสื่อการสอนให้มันเข้ามาถึงด้านของสภาวะความรู้สึกนึกคิดเท่า ทรงหาการปรารถนาสิ่งที่ดีเฮามันต้องมีความดีซะก่อนเด้ เฮามีบุญซะก่อนเด้จังสิอุทิศบุญไปให้เฮาบ่มีทรัพย์มันก็ไปยากคือกันเด้ เพราะว่าเฮายังบ่รู้เฮาต้องเรียนรู้ได้ให้เข้าใจได้พี่น้องเด้อ เฮาต้องเรียนรู้อยู่นะ เรียนรู้ในการเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่บ่แม่นน้อยเด้ นี่มีโอกาสเธอเฮาได้มาจังซี่โอ้บ่ง่ายปานใดเลย พญามารเพิ่นเปิดโอกาสให้เฮาจังเทื่อก็โอ้ย ออกบ่ได้ถอนบ่ได้มาบ่ได้ไปบ่ได้ได้ยินข่าวบุญกุศลมองหันมองนี่ก็อยากไปอยู่ไปบ่ได้ โอ้ยแต่เจ้าของบ่ไปจังเทื่อบ่ตัดสินใจนี่จังเทื่อมันก็ออกบ่ได้เลยนั่นน่ะเปรตมันเป็นภูมิอยู่นั่นน่ะ ห่วงชินิ่งชินิ่งชินิ่งอยู่หั่นแน่นเปี้ยอยู่หั่นนี่บาดนี้อัดเข้าอัดเข้าอัดเข้าบาดจังค่อยก็ตาย อืม ไอ้ฟ้าสั่งอาตมาเด้ออาตมาเว้าจังซี่ล่ะ บ้านนี้มันก็ยังเข้าใจยากอยู่ สนิมมันเว้าแน่ๆสนิมมันก่อแห้งนะเคาะแน่จังหน่อย สนิมมันก่ออยู่ในจิตในใจ อาชีพมันจะย่องเอาแต่เงินกันอยู่หั่นโอ้ยมันก็ไหลไปตัวจีบตัวแดนเนี่ย แม่ย่างมันเถื่อกันแล้วเราจะเงินเจ้าก็ย่องอยู่เรื่องมันบ่นี้ ย่องให้ทำบุญย่องให้คุณงามความดีว่าบ่ได้เอาไปใส่เลย ได้บอกสร้างวัดมาจริงๆบ่ได้เอาไปใส่เลยพี่น้อง ผมมาข่อยก็ลงนี่เบิดก็เห็นตัวนี้ ไปเจอไปใส่มีแต่ชีวิตข่อยทิ้งไปเบิดเลยนี่ ผมบ่ได้คิดว่าสิแบกไปนำในหมดมื้อนี้สร้างประโยชน์ให้มันฮู้ดีล่ะ อันนั้นอันนี้ถ้าคุณงามความดีบุญกุศลที่สิหล่อหลอมไป ของไผกับของเฮาผู้ใดเฮ็ดดีหลายผู้ใดเฮ็ดชั่วหลายมัน นั่นแล้วมันเป็นไปตามกรรมซั่นเด้ เอาบาดนี้เพิ่นคือสิพร้อมแล้ว นิมนต์
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปัจฉิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี เทีย โยโกภวะภิวาทนาเส เดสเนจังพุทธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภารังอายัญจะโค ทากิน เทนาสังฆามิสุปฏิทิน เทคารันตังอิตายาทธานาโส อุป ปฏิโสยาติธรรมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะปุชาจกตาอุรา ปรัญจภิกขุนมโนปเทน ตัวเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัม วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสนติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลา ตุสัพพเทวตาสัมปธรรมา นุภาเวนัสทธาสนติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆา โน ภาเวนัสทธาสนติภวันตุเต
คณะสงฆ์เรา นั่งตรงนี้นะครับไม่ต้องลุกก็ได้นั่งตรงนี้นะครับ อ่า ขยับใช่ไหมอ่าขยับอีกก็ได้ครับอ่านิมนต์เลย อ่าเดินหน้าขึ้นมา ข้างหลังมาเลยครับข้างหลังลุกมาเลยข้างหลังอ่าลุกต่อเลย อ่า
เจ้าพร้อม เตรียมตัวกราบ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปะภะคะนะมะการังกโรมะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เทเรปมาเทนาทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต เทเรปมาเทนาทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต เทเรปมาเทนาทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต
อหังขมามะตุมเหหิปิเมขมิตพัง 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 นั่งตามสบาย จะเข้า ขออนุโมทนาครูบาอาจารย์พระเถระน้องนุ่งลูกหลานให้ทุกท่าน ธรรมใดวินัยใดที่เราบัญญัติไว้ดีแล้วที่เป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตดังนี้ ดังนั้นวันนี้ เป็นวันบุรพาจารย์ ที่เราจะได้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น มีพระสงฆ์สาวกพระอรหันต์ สาวกทั้งหลายไล่มาจนถึงปัจจุบันนี้ ผู้มีพระคุณบิดามารดา ปู่ย่าตายายที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้ สำหรับวันนี้ ในนามประธานสงฆ์พระครูนันทวนาภิบาล ขออนุโมทนาขอบคุณครูบาอาจารย์พระเถระ น้องนุ่งลูกหลาน นวกะมัชฌิมะ ที่ให้กำลังใจ ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแด่ท่านทุกเมื่อเทอญ อ่าได้เลย
อาจารย์อาจารย์นะ หน้าหนาวที่มาแล้ว
นิมนต์ครูบาอาจารย์ พักผ่อนตามอัธยาศัย จบพิธีแล้ว คุณแม่พวกมือจอเด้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 อนี่ ให้เรียงแถวกันแน่เด้อมีเจ้าหน้าที่แน่นี่ แจกมีเจ้าหน้าที่มีเจ้าหน้าที่แจกแน่นั่นนี่เออท่ายกนี่เด้อเด้อ ของมูนี่เอามาแจกเออแจกให้ที่แจกน้องกันจะแย่งกันเด้องามๆเป็นทายหูเด้อ เขาบ่ได้แจกเบิดอายุนี่แจกไป จะแย่งกันเขาเป็นแถวงามๆเป็นทายหูเด้อนี่เป็นทายวิดีโอเด้อ เออเออ
อ่าหลังจากรับข้าวสารเสร็จแล้ว อย่าลืมมารับวัตถุมงคลกับหลวงพ่อเด้อ มีหน่อยได้อโยมแม่อ่า มีหน่อยจนใจผู้สิแบงอ่า เบิดซ้ำไหนกับเบิดซ้ำนั่นมาสั่นกันมาอ่า
หน่อยแห้งลูกไฟลูกปืน บางทีลงพอมันปืน
เอามารับส่วนบุญ งานหลายเลยเอาเอารับส่วนบุญครับ
คู่กันดอกคู่กันอยู่บอก น้องแต้วบอก